น้อง วันนี้พี่เป็น jump master ผู้นำโดด เดี๋ยวพี่จะพาโดดดีๆ ไปทางนู้นดีกว่า เอ้า น้องเบอร์สี่ทำไมดื้ออย่างนี้เล่า น้องจะแยกไปคนเดียวไม่ได้นะ เดี๋ยวน้องจะตุยซุปเปล่าๆแล้วทีมเราก็จะไม่แข็งแรง เพราะว่าในสี่เนี่ย เหมือนพี่เหมือนตัวแถมอะเข้าใจปะพี่เหมือนตัวถ่วงอะเข้าใจป่ะ แล้วน้องไปนู่นเพื่อนก็เหลือสองทีครับ เหลือแข็งแข็งสองอุ้ยเก็บปืนดีกว่าครับท่านผู้ชม รีบ เพราะว่าพี่เนี่ย ทรงตึงแต่เพื่อนแบก ดูด้วยดูด้วย ทองคำ ยี่สิบสี่เค หยอกหยอกเอาละครับ วันนี้เราอยู่ในแมตช์ทีมสี่นะครับ ซุ่มมาเจอ เจอบนเครื่องบินด้วย เอ้ย มันจะเก็บทำไมวะสองกระบอก มีเรื่องเหรอน้อง น้องมีเรื่องตรงไหนกัน เดี๋ยวพี่มาช่วย พี่ถึงแล้วนี่ไงข้างหน้า น้องไม่เห็นหรือยังไง พี่บอกแล้ว พี่มีประโยชน์ อุ้ยน้องเบอร์สี่ไม่ธรรมดาครับ เขาถึงได้กล้าไปคนเดียวไง อุ้ยสุดยอดเลยอย่างนี้ ทีมเรา พวกเจ้าไม่รอพี่เลยนะ รู้ไหมว่าพี่ก็มีประโยชน์นะ อย่างน้อยพี่ก็ช่วยกันรับกระสุน น้องจะได้ยิงมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนทั้งนั้นน้อง คนแน่นๆเลยลูก เนี่ยซาเล้งเนี่ยอะไรเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวน้องจะตุยซะเปล่าๆ พี่เนี่ยรับรองไม่ป่วนนี่ไงน้อง ตัวนี้เลยน้อง อุ้ยมันวิ่งทัศยะ ปึ๊ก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 ไม่โดนสักเม็ดท่านผู้ชม ชิบหายแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดอันติสู้มัน เฮ้ย เปิดอะไรกัน พี่ก็เปิดมั่งก็ได้นะ อ้าว จะเปิดแล้ว แล้วเพื่อนยิงตุยแล้ว โอ้ยน้อง แม่พี่เลยไม่ได้ใช้อันติพี่เลยโธ่แค่เห็นอันติพี่มันก็ล้มแล้ว ดีใจจังเลยที่เราได้อยู่ใกล้กัน อุ่นใจและสวัสดีทุกคน นะ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ให้เขาเก็บของก่อน แล้วเราค่อยเก็บ น้องมีเรื่องเหรอน้อง โอเค เดี๋ยวพี่ช่วย นี่ พี่ยิงปืนย้อย เผื่อไปโดนมันไง มันอยู่ตรงไหนน้องบอกพี่เลย ตึกนั้นเหรอ โอเค ตรงนั้นใช่ไหมปืนย้อย ปืนย้อย บอกแล้วพี่นี่ช่วยน้องเต็มที่ เพิ่งยิงได้ตัวเดียวเองครับท่านผู้ชม นี่คนคน คนแน่นอนท่านผู้ชมยังดุ เอาละครับ เราเข้าใกล้การปะทะแล้วครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนกัน เห็นแล้วบอกพี่ทีเถอะว่าอยู่ตรงไหน อุ้ยอุ้ยข้างหน้าเลยท่านผู้ชม เอาละเดี๋ยวเราจะได้เปิดอันติและใช้จริงๆสักครั้งหนึ่งนี่นี่ข้างหน้าเลยครับท่านผู้ชม พี่จะช่วยเต็มที่ เบอร์สี่พี่มาแล้ว มันอยู่ไหนอยู่นั่น ยิงยิงพี่ยิงได้ว่ะท่านผู้ชม พี่ยิงได้ ยิงต้นไม้ด้วย ยิงหลายอย่าง เอาล่ะ พี่จะดูก่อน เดี๋ยวพี่จะเข้าชาร์จ พี่เปิดอันติแล้ว เกาะพี่ยาว พี่มาชาร์จแล้วน้อง อยู่ไหน เอ้ยอย่าอย่าโยกสิ อุ้ยอุ้ยยิงยิงยิงทำได้ อ้าว เพื่อนยิงว่ะ เฮ้ย ก็ช่วยกันยิงแหละ เอ้ยได้ครับเก็บตี้นี้ได้ดูด้วย ulti พี่ ulti หรือติดไฟเขาก็ไม่รู้ แม่งแดงเลย แต่ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก ไฟแบบเนี้ย ไม่เจอไก่โอ๊กเลยท่านผู้ชม เอ็กซ์ เอ็ม แปด น่ะไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ ดูแล้วเพื่อนเอาไปเพื่อนแย่งหมดนะเพื่อนถึงได้ยิงได้เยอะไง ไม่มีเลยไก่โอ๊กอืม ขาดไม่ได้ท่านผู้ชม ถ้ามีละพี่ลุกขึ้นมาพังงาด เนี่ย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 คนนี้เลยที่ยิงเนี่ยต้องระวังให้ดี เฮ้ยเอาแล้วครับข้างหน้ามีเรื่องกันแล้วครับ พี่จะไปเดี๋ยวนี้ มือเนี่ยพี่จ่อปุ่ม E ไว้แล้ว ถ้ามีอะไรพี่เปิดอันติเลยนะเพิ่มเกาะเพิ่มเกาะ อุ้ยอยู่ข้างหน้าเลยเพื่อนอยู่ข้างหน้าเลยปักปักปักเฮ้ยหลบหลบพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั้งไอ้วอลดักไว้ก่อนกันไว้ก่อนพี่เริ่มเป็นแล้วอุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตุยเดี๋ยวพี่ชุบเออนี่พี่มีประโยชน์ นะครับการเล่นกับคนนี่เก่งจริงๆไม่เล่นแล้วกระบอดจะได้ตึงๆกับเขามั่ง อุ้ยคนนี้ยิงแล้ว ลิ้นพันไปหมดแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยเอาไงดีท่านผู้ชมเปิดอันติแล้วออกเลยนะออกครับท่านผู้ชม เสียงยิงเอาล่ะ ปัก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 พี่ยิงเองเอาอุ้ยมันยิงคมมาท่านผู้ชม เพื่อนชุบพี่ด้วยเอ้ยเอาล่ะ เอาละพี่ลุกขึ้นมาพังงาดแล้วน้องให้พี่เข้าข้างในก่อนพี่กลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเติมเลือดก่อนโอ้ยวงก็จะกิน น้องพี่ว่าทุกคนเข้าวงดีกว่านะน้องตัวเล็ก ปะ น่ะเข้าวงตามไอ้เพื่อนอีกสองคนเถอะมันไปแล้วมันเข้าวงแล้วน้อง ปะปะเข้าเข้าปล่อยมันเถอะเอางี้ พี่จะขู่มันไว้ด้วยระเบิดลูกนี้ไประวังบึ้ม เพื่อนรอรับเลยเพื่อนรอรับเลยเบอร์สองเบอร์สี่ นะ เฮ้ยน้องโอเคน้องเบอร์สามเขาขับรถเข้ามา เอาละพวกเรารีบ regroup เราจะกลับสู่เกม เราต้องแชมป์นะวันนี้ บอกตรงๆ เออเบอร์สามก็เก่งครับเบอร์สี่ก็แน่ เบอร์สองก็เยี่ยมมีผมเนี่ยแหละครับเบอร์หนึ่งยิงได้แค่สองคน แต่อย่าลืมนะครับผมคือเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง อย่าลืมเลือกผมเบอร์หนึ่งเอาเหลือเจ็ดแล้วท่านผู้ชม รู้สึกว่าจะตี้เดียวกันนะสามกับสี่เราสี่เขาสาม ต้องเติมครับต้องเติมเพื่อนเบอร์สองพี่มาแล้ว พี่มาแล้ว อยู่แถวนี้เลยไงเพื่อนอุ้ยเก็บได้เบอร์สองเก็บได้ครับท่านผู้ชมช่วยกัน เอ็งทำยังไงกับเพื่อนพี่นี่ขึ้นไปยิงได้ด้วยท่านผู้ชมสุดยอดอุ้ยดีใจครับพี่เปิด ulti ซุปเปอร์ไซย่าซ้ำเลยพี่ก็หิวคิวเหมือนกันแหละ บอกกงๆมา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  เติมเลือดนิดนึง เอ้ยเก็บกันได้หมดทุกคนเลยว่ะเบอร์สองก็เก่งเอาละท่านผู้ชม เราสี่เขาหนึ่ง ลุมลุม ทีนี้ถามว่า น้องไม่เจอเขาใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะหาให้พี่นี่สายตายังเหี่ยว นะถึงพี่จะแก่สี่สิบอุ้ยนั่นไงด้านขวาน้องจะบอกน้องยังไงดีว่าอยู่ตรงนั้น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 น้องอยู่ตรงนั้นน่ะเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นน่ะน้องเห็นหรือเปล่า น้องมันอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนี่เดี๋ยวพี่จะเข้าหามันเลยนี่นี่นี่อยู่นี่ยิงยิงรถด้วยนี่ท่านผู้ชมยิงรถอุ้ยมันยิงอะไรมาวะอุ้ย ป่วนเขาจริงๆนี่แหละทรงตึงเพื่อนแบกเพื่อนช่วยด้วย เพื่อนอย่าเพิ่งไปลุมมัน ชุบพี่ก่อนเดี๋ยวพี่จะไป แก้แค้นมันเอง อุ้ยเติมเลือดก่อนครับท่านผู้ชมเอา เพื่อนแหมถ้าเพื่อนไม่ชุบนะ พี่ลุกขึ้นมายิงเลยตัวเมื่อกี้เนี่ยแม่ ทรงตึงแต่เพื่อนแบก ไหนไปดูซิเพื่อนยิงตรงไหนกัน เนี่ยถ้าไม่ได้พี่บอกจุดนะไม่ได้หรอก มากดถูกใจทุกคนเลยแหมจะชวนเล่นเหรอไม่เอาแล้ว วันละแมตช์พี่ก็เก่งแล้ว นะแล้วไว้พบกันใหม่ ขอบคุณครับบ๊ายบาย